หนุ่ยก็จะแนะนำอย่างนี้ค่ะ ภาษาไทยนะคะ มันเราไม่สามารถที่จะเก่งขึ้นมาได้ค่ะ เราต้องใช้วิธีการฝึกนะคะ การที่เราจะไปสอบกพในข้อที่เป็นการอ่านจับใจความสำคัญนั้นนะคะ น้องๆต้องฝึกนะคะ ต้องฝึกอ่านทุกๆเช้าเนี่ยจะตื่นมาอ่านตีห้าก็ได้หลังจากที่เราพักผ่อนเพียงพอเนี่ยสมองสมองเราแจ่มใส เราก็ตื่นมาอ่านตรงนี้นะคะ วิธีฝึกอ่านจับใจความ อ่านจากอะไร อ่านจากอะไร อ่านจากบทบรรณาธิการ ฟังนะคะ อ่านจากบทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์รายวัน บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์รายวัน จะอยู่ที่หน้าสามนะคะ ตอนนี้หนังสือพิมพ์ยังมีขายอยู่ถูกไหมคะ นี่คือบทบรรณาธิการ บทบรรณาธิการหน้าสามนะคะ บทบรรณาธิการหน้าสาม ที่เราจะต้องฝึกอ่านแบบนี้นะคะ ที่เราจะต้องฝึกอ่านแบบนี้บทบรรณาธิการจะอยู่ที่หน้าสามนะคะของทุกๆหนังสือพิมพ์ อย่างเช่นฉบับนี้นะคะ ฉบับนี้พูดเรื่อง วิดีทัศน์เพลงชาติแบบใหม่ ฉบับนี้พูดเรื่องวิดีทัศน์เพลงชาติแบบใหม่ เราจะเก็บคะแนนห้าสิบคะแนนมาตุนนะเพื่อให้เราสอบกพผ่าน ข้อหนึ่งการฝึกอ่านแบบจับใจความสำคัญ เราจะต้องอ่านเรื่องราว อย่างคร่าวๆพอเข้าใจนะคะ อ่านแบบจับใจความ อ่านเรื่องราวอย่างคร่าวๆพอเข้าใจก่อนหนึ่งเที่ยวนะคะ หลังจากนั้นค่ะเก็บใจความสำคัญแต่ละย่อหน้า เก็บใจความสำคัญตอนที่อ่านไปหนึ่งหนึ่งเที่ยวคร่าวๆเนี่ยเอาปากกามาขีดนะคะ เอาปากกามาขีดใจความสำคัญนะคะ เสร็จแล้วกลับมาอ่านเที่ยวที่สอง กลับมาอ่านเที่ยวที่สองแล้วก็เก็บใจความสำคัญ ของแต่ละย่อหน้า นะคะ ของแต่ละย่อหน้า เมื่อเก็บใจความสำคัญแล้วก็ขีดเส้นใต้แล้วเนี่ยนะคะก็ให้อ่านเฉพาะที่ขีดเส้นใต้ว่า อ่านถ้าเราอ่านเฉพาะที่ขีดเส้นใต้นั้นนะคะเราได้ใจความครบไหมนะคะในเรื่องของวีดิทัศน์เพลงชาติแบบใหม่ เราได้ใจความครบไหมถ้าได้ใจความใจความครบให้ให้ถามตัวเองว่าเรื่องนี้ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร ให้ถามตัวเองว่าเรื่องนี้นะคะทำ ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเรื่องนี้นะฝึกแบบนี้ทุกเช้าฝึกแบบนี้ทุกเช้าเคล็ดลับคือขีดเส้นใต้อ่านหนึ่งเที่ยวคร่าวๆอ่านเที่ยวที่สองกลับมาขีดเส้นใต้เที่ยวที่สาม เรียงร้อยที่จุดที่ขีดเส้นใต้แล้วประมวลว่า หัวเรื่องนี้ ที่เราประมวลนั้นได้ครบทั้งกระบวนการของเรื่องนี้ไหมนะคะถามตัวเองว่าครบไหม แล้วถ้าเราทำแบบนี้ได้ หนึ่ง หนึ่งบทความเวลาเขาถามในข้อสอบกพหนึ่งบทความอย่างน้อยเนี่ยเขาจะถามคุณสามข้อ ถ้าสามข้อนี้เป๊ะคุณตอบเป๊ะเป๊ะเป๊ะสามคะแนนเอาไปนะคะแล้วก็ไปอ่านเรื่องต่อไป อ่านเรื่องต่อไปเป๊ะเป๊ะเป๊ะสามคะแนนเอาไปนะคะอ่านเรื่องต่อไปเป๊ะเป๊ะเป๊ะสามคะแนนเอาไปห้าสิบคะแนนของการสอบกพเก็บให้ได้ เก็บให้ได้นะคะห้าสิบคะแนนของภาษาไทยเนี่ยเก็บให้ได้